สวัสดีนะคะ ชาวราศีตุลนะคะลัคนาตุลคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปความรักของคุณในเดือน กันยานะคะ 2563 ชาวตุลเกิดตั้งแต่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกาดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ ค่ะ อย่างที่หมอพูดทุกคลิปนะคะ การอ่านไพ่ของหมอเป็นการอ่านไพ่ความรักโดยรวม หมอไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ มันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ แล้วก็มันเป็นการอ่านสลับกันก็ได้นะคะ คุณอาจจะคุยอยู่กับคนธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุนนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุไฟก็มีนะคะ เมษสิงห์ธนู อันที่จริงธาตุน้ำก็มานะคะ กรกฎมีนพิจิก อันที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไป fix นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็น Wheel of Fortune นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล ความรักของคุณก็ดำเนินไปเรื่อยๆ วนไปเวียนมานะคะ <laughs> เนาะกงล้อโชคชะตาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าดีหรือร้ายนะคะ มันหมายถึงว่าถ้ามีไพ่กระจุกรวมตัวกันดีๆมาก มันจะอาจจะหมุนไปทางที่ดี แต่แน่นอนละค่ะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ของ วัฏจักรนะคะ ก็คือหมุนไปนะคะ ทั้งดีไม่ดีนะคะ หมุนไปเรื่อยนะคะ ความรักก็คงเช่นกันนะคะ ถ้า เป็นคนที่ใช่นะคะ หรือสร้างบุญกันมามากกว่าสร้างกรรมก็ต้องได้เจอคู่ กัลยาณมิตรนะคะ ตีไปทางนี้ซะมากกว่านะคะ ชาวราศีนะคะ ตุลลัคนาตุลตอนนี้นะคะ ความรักของคุณ มันรู้สึกนะคะ ไม่อยากจะคุยกับใครนะคะ อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆ อาจจะรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าหมอเห็นไพ่ของคนที่ขัดแย้ง ทะเลาะกัน อาจจะเป็นคุณนะคะ ที่ทะเลาะกับแฟน หรือมีคนหลายๆคน คุณพ่อ คุณแม่ คุณเพื่อน มีส่วนร่วมทำให้พวกคุณต้องทะเลาะกัน เพราะเรื่องคนอื่นก็ได้นะคะ หรือเรื่องของคุณนั่นแหละที่มัน เล็กๆน้อยๆ เรื่องบางเรื่องที่มันไม่จบไม่สิ้นนะคะ เรื่องที่แก้ไม่ได้นะคะ ทะเลาะขัดแย้งกันนะ บางคนพอแล้วนะคะ เป็นสี่เหรียญ ไม่อยากจะรับรู้นะคะ อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆมากกว่า บางคนรอคอยนะคะ เป็นสองไม้เท้า บางคน อาจจะมีแฟนกับคนทางไกลนะคะ ต่างชาติ ต่างศาสนาก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันโยกกับไพ่โดนะคะ แล้วก็หกไม้เท้านะคะ ความรักของคุณนะคะ มันก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าความรักใดนะคะ ที่ดำเนินมานานแล้ว ถึงมันจะชักช้านะคะ แต่ถ้ามันผ่านนะคะ The World เป็นดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์คือดาวแห่งความเหน็ดเหนื่อยนะคะ แต่ว่ามั่นคงและถาวรนะคะ ถ้าอะไรที่เราเหนื่อยมาเยอะ เราสร้างกันมาเยอะ ถ้าผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานี้ได้นะคะ นั่นแหละนะคะ โลกทั้งใบก็คือของคุณกับแฟนนั่นแหละค่ะ เพราะว่าผ่านช่วงอุปสรรคปัญหามาด้วยกัน ค่ะ นะคะ The World คือไพ่ The World นี้คือไพ่ชัยชนะนะคะหมอบอกเลย แต่ชัยชนะของคุณนะคะ มันขึ้นอยู่กับระยะทางเวลาและความอดทน เพราะว่ามันเป็นดาวเสาร์นะคะดาวแห่งความเหน็ดเหนื่อย ดาวเสาร์เคลื่อนตัวช้านะคะ แต่ว่ามั่นคงนะคะ ถ้าคุณผ่านอุปสรรคปัญหาการทะเลาะกันขัดแย้ง ทีนี้คุณจะพบกับความเข้าใจนะคะหมอว่า บางคู่นะคะ กลับไปกลับมานะคะ เริ่มต้นกันใหม่ นับหนึ่งกันใหม่ เวียนแล้วเวียนอีกนะคะ หมอเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าใครคบกันนานนะคะ ถ้าคุณทำดีแล้วนะคะ จะมีการชนะนะคะไพ่6ไม้เท้าแปลว่าไพ่ victory ไพ่แห่งชัยชนะแห่งความสำเร็จนะคะ โยกกับ6ไม้เท้าโยกกับ The World ก็เหมือนหมายถึงว่าระยะทางที่ผ่านกันมายาวนานผ่านทุกข์ผ่านร้อนนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะ เขาจะเอาใจใส่ดูแลคุณนะคะ แต่ให้ลดคำพูดคำจาที่ขัดแย้งกันลงนะคะเพราะถือดาบใส่กันนะคะ ถือดาบแบบนี้แล้วก็ไพ่ขัดแย้งกันขึ้นนะคะหมอว่าคุณยังมีความรักให้แก่กันและกันอยู่นะคะ บางคนหมอไม่รู้นะคะไพ่ในนี้มันยังไม่ได้ขึ้นว่ามีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าอะไรคุณก็ยังรักกันดี แต่ปัญหามันเข้ามาอาจจะระยะทางไกลกัน ความไม่เข้าใจนะคะ ไม่เปิดใจคุยกันก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็มีนะคะ ทีนี้หมอขอไพ่ clarify ให้นะคะ ขอ clarify ขยายสี่เหรียญให้ชาวราศีตุลลัคนาตุล สี่เหรียญนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอ clarify ขยายสี่เหรียญให้ชาวตุลลัคนาตุล6ถ้วยนะคะ เห็นไหมความรักนี้นะคะ มันมี ถึงจะทะเลาะถึงจะขัดแย้งกันนะคะ อาจจะอายุต่างกันก็ได้นะคะ แล้วก็หมอว่าถึงทะเลาะขัดแย้งกันนะคะ ก็ยังกลับไปกลับมาอยู่ดีเพียงแต่มันกลับเริ่มมาเหมือนเริ่มต้นใหม่เหมือนคุยกันใหม่เหมือนคนไม่เปิดใจคุย นิ่งๆนะคะ ได้แต่รอคอยนะคะ เปิดใจคุยนะคะ ปัญหามันจะได้ลุล่วงให้คุยกันด้วยเหตุผลนะคะ อย่าทะเลาะกันนะคะ ขอ1ใบให้1เหรียญนะคะ ให้ชาวตุลลัคนาตุล Judgment สิ่งใดก็ตามที่คุณทำมาดีแล้วนะคะ ทำดีและไม่ดีส่งผลมาตอบแทนไพ่ใบนี้จะออกมานะคะ หมอไม่ได้เปิดนะคะ แต่มันออกมาเอง ความขัดแย้งความทะเลาะกันนะคะ ความไม่เข้าใจอย่าเอาชนะกันนะคะ มีใครสักคนหนึ่งที่เดินหันหลังให้นะคะ แต่หมอว่าคุณกับแฟนนะคะ ยังจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ เพราะระยะทางเวลาที่พวกคุณบ่มเพาะนะคะ เนิ่นนานนะคะ ต่อสู้กันมาถึงจะขัดแย้งนะคะ ไม่เปิดใจคุยนะคะ ก็ขอให้คุย เพราะว่ายังไงคุณกับแฟนก็ยังได้กลับมาคืนดีกันนะคะ จะทะเลาะกันไปทำไม นะคะ จะมีอีโก้ต่อกันทำไม ขอ1ใบให้แก้ไขปัญหา6ไม้เท้า บางคนอาจจะทำแต่งาน นะคะทำงานหลายอย่างนะคะ บางคนทำงานเห็นไหม2ไม้เท้าใบนี้อาจจะมาทำงานมากกว่า2อย่างขึ้นไปก็ได้นะคะ ไม่มีเวลาให้แฟน การแก้ไขตกตำแหน่งของปัญหาคืออะไรคะ The World มาอีกแล้วนะคะ The World The World นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ การแก้ไขปัญหาค่ะไพ่ตกตำแหน่งปัญหาของคุณคืออะไร อ๋อโอเคนะคะ ปัญหาของพวกคุณนะคะหมอว่าอาจจะระยะทางนะคะ บางทีหมอว่าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเพิ่มนะคะ ในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ อาจจะมี2คนขึ้นไป คนหนึ่งอยู่ใกล้ คนหนึ่งอยู่ไกลก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่หมอก็จะตีว่าความสัมพันธ์มันอยู่ห่างไกลกันนะคะทำให้พวกคุณนะคะ ไม่มีเวลาหา ไม่มีเวลาคุยกันนะคะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เลยไม่เข้าใจกันนะคะ ไม่เปิดใจคุย เมื่อทะเลาะเมื่อขัดแย้งกันแล้วก็ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างรอมากกว่า ขอหนึ่งใบให้แก้ไขปัญหายังไงให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ การแก้ไขปัญหาก็คือสามเหรียญค่ะคือการคุยกัน การปรับความเข้าใจกันนั่นเองนะคะ แล้วก็การเลือกนะคะ เลือกคนของเรา เลือกสิ่งที่เรารักนะคะ อย่าเลือกสิ่งที่ใช่นะคะ เพราะสิ่งที่ใช่ เลือกคนที่คิดแล้วว่าเราถูกใจนะคะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ในอนาคตนะคะหมอพูดผิดตะกี้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เหมือนเราเสื้อเราอุ๊ยสวยมากเลยตัวนี้เราซื้อมามันอาจจะคับไปหลวมไปนะคะ นะคะ ดูเสื้อที่พอดีกับเรานะคะ คือการคุยกันนะคะ ถ้ามีสามเศร้าเข้ามาก็เคลียร์นะคะ ขอหนึ่งใบให้ห้าไม้เท้านะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ โอ้โห คิงถือดาบนะคะกับ พวกคุณนะถือดาบใส่กันนะคะ คิงก็ราคาก็แรงหมอมาพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ ถือดาบใส่กันนะคะ คือแข็งก็แข็งทั้งคู่ นิ่งก็นิ่งทั้งคู่ บทจะเงียบก็เงียบ บทจะทะเลาะก็ทะเลาะนะคะ พอห่างกันไป ทะเลาะกันต่างคนก็ต่างหมางเมิน นิ่งเงียบไม่เปิดใจคุยไม่เคลียร์ปัญหาค่ะ บางคู่อยู่ไกลกันด้วยนะคะ บางนะคะ ไพ่ใต้สำรับยังรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกความสัมพันธ์ไม่เติมเต็ม มีคนที่ถอดใจน้อยใจนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อยากเดินหันหลังให้ หมอว่าไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ บางคนบอกไม่เอาแล้วเหนื่อย แต่ยังไงคุณสองคนนะคะ เป็นคู่บุญคู่กรรมกันยังไงมันก็ไม่ได้เลิกกันละค่ะ พอไพ่ เป็นอย่างเงี้ย แต่เมื่อพวกคุณเคลียร์และคุยกันนะคะ หมอว่า คุณกับแฟนนะคะ หมอว่าน่าจะเป็นคู่ยังเป็นคู่นะคะ โซเมตกันและกันคู่กัลยาณมิตรอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่มันยังวนเวียนหากันนะคะ เพียงแต่เปิดใจคุยนะคะ อย่าดึงคนอื่นเข้ามานะคะ เมื่อคนรักเราไม่เข้าใจกันนะคะ อย่าไป จุดเริ่มต้นของการนอกใจก็คือ การที่เราไปคุยกับเพื่อนของเรา คุยกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็ถูกคอกันนะคะ นั่นแหละจะดึงคนอื่นเข้ามาค่ะ ขอให้เราหันหน้าหากันและเคลียร์กันนะคะ โอเค หมอขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ ทีนี้หมอจะถามว่าเขาคนนั้นคนรักของคุณนั่นแหละค่ะ ชาวตุล คิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ นะคะ เก็บไพ่นะคะ ขอดูว่าคนรักชาวราศีตุลลัคนาตุลคิดยังไงรู้สึกไงกับชาวตุลนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เป็น ธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกร The Moon The Moon นี่ชาวมีนลัคนามีนนะคะ ควีนถือดาบ นะคะเขา คนรักของชาวตุลคิดยังไงกับชาวตุลบ้างคะ ชาวราศีกันมีขึ้นมานะคะกันมีน ธาตุดินนะคะ6ดาบ3เหรียญ ควีนถือไม้เท้า โอเค The World ไพ่ใต้สำรับนะคะ โอเค หมอมองอย่างนี้นะคะชาวราศีตุลนะคะคนรักของคุณอาจจะมองอย่างนี้ว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะมันช่างอึมครึมมองไม่เห็นหนทางนะคะ มีคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์หรือเปล่าครับเห็นไหม3ถ้วย3เหรียญนะคะ คือคนใหม่ๆที่เข้ามาหมอมองว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานเพื่อนในโลก โซเชียลอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ดึงคนคนอื่นเข้ามาทำให้เป็นรักสามเศร้าก็ได้บางคนกักความสัมพันธ์หรือเปล่ามีอาการที่บางคนนะคะรู้สึก เหนื่อยใจถอดใจรู้สึกน้อยใจในความสัมพันธ์รู้สึกความสัมพันธ์มันไม่เดินหน้า มันถอยหลังก็ได้ค่ะเป็นเด็กถือเหรียญหมายถึงว่า ความสัมพันธ์นะคะคบกันมานานก็ตามมันเริ่มรู้สึกบอบบางเริ่มรู้สึกไม่เข้าใจ นะคะรู้สึกใช้อารมณ์นะคะพูดจากันนะคะตึงมึนนะคะตึงคือตึงๆนะคะมึนๆใส่กันนะคะไม่คุยกันมากกว่า แล้วก็คือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่าง move on ไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะ The Hermit แปลว่า มีบางคนที่เริ่มคิดนะคะวิเคราะห์ในความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไงดีนะคะทบทวนความสัมพันธ์ บางคนอาจจะกักความสัมพันธ์ไว้ก็ได้นะคะมีคนใหม่ๆเข้ามาเพิ่มนะคะ อะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เขาคิดนะคะ โอเค งั้นหมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ให้ชาวตุลลัคนาตุลนะคะกับคนรักจะเป็นยังไง ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะกับคนรักจะเป็นยังไง3ดาบนะคะ ระวังอารมณ์ความใจร้อนทิ่มแทงใจกันนะคะหรือรักสามเศร้า เห็นไหมก็ยังตัดกันไม่ขาดอะค่ะยังรู้สึกตัดกันไม่ขาดแปลว่ามีคนที่ถอดใจน้อยใจท้อใจอยากหันหลังให้แล้วนะคะเพราะมันเริ่มรู้สึกว่าไม่เติมเต็มให้กันและกันนะคะ โอ๊ยเบื่อค่ะความสัมพันธ์นี้ไม่อยากเปิดใจแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วเบื่อแล้วนะคะบางคน คือหมอดูว่านะคะบางคนยังรักกันก็ได้นะคะแต่ว่ามันเป็นความที่ไม่เข้าใจ นะคะรู้สึกเบื่อท้อถอยอารมณ์หดหู่นะคะที่หมอดูหมอมองดูไพ่นะคะหดหู่ ไม่อยากรับรู้อะไรแล้วทั้งสิ้นนะคะ เบื่อเลยตอนนี้นะความรักนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ โอ้ยไพ่นี่ร่วงออกมาค่ะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนไม่เปิดเผย มีคนแอบมีคนใหม่เข้ามาเพิ่มในความสัมพันธ์นะคะ เริ่มมองอนาคตไปข้างหน้าแล้วนะคะ ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์บางคนนะคะ 6เหรียญ ถ้า คนใดที่มีความรักไม่เปิดเผยนะคะ หมอว่า คุณก็ได้หรือเขาก็ได้นะจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้เขาเริ่มจะเบื่อ เขาเริ่มจะมองอนาคตไปข้างหน้าแล้วค่ะ ถึงแม้เขายังรักคุณนะคะ ตัดไม่ขาดนะคะ เห็นไหม แต่เขาก็จะคิดนะคะ ทบทวนความสัมพันธ์ อะไรประมาณนี้ บางคนนะคะ แชร์ความรู้สึกไปให้คนอื่น หรือบางคนเป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้ให้มากกว่าที่จะได้รับนะคะ ก็เริ่มมองแล้วว่า ความสัมพันธ์นี้มันใช่กับตัวเองหรือเปล่า มันเหมาะกับตัวเองไหม บางคนคิดแบบนั้นนะคะ หมอว่าเขาคือคุณกับเขายังถือกันและกันไว้อยู่นะคะ มีคนที่ถือกันและกัน เพราะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ต้องแบกความรู้สึกนี้ไปนะคะ ยังรักนี่แต่เหนื่อยนะคะ แต่บางคนไปหักโหมเรื่องงานนะคะ ทั้งเหนื่อยทุกอย่างเลย บางคนงานก็เหนื่อย ความรักก็ยังเหนื่อยนะคะ ควีนถือไม้เท้า ขึ้นมา2รอบแล้วนะคะ บางคนนะคะ ถ้าไปดึงใครมาหมอตีความหมายว่าไปดึงคนที่รู้จักคนใกล้ชิดเพื่อนร่วมงาน เพื่อนในโซเชียลหรือเพื่อนของเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ดึงเข้ามาความสัมพันธ์ทำให้มันยุ่งเหยิงทะเลาะแล้วตัดกันไม่ขาดสักฝ่ายก็มีนะคะ เพราะความสัมพันธ์ยังรักพี่เสียดายน้องที่หมอเห็นนะคะ แต่มันต้องมีคนที่เจ็บนะคะ ขออีก2ใบนะคะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์คุณให้นะคะ The World นะคะ 9ดาบ ค่ะ กุ้มมากเครียดมากทุกข์มากนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ วิตกกังวลนะคะ มีคนเป็นแบบนี้นะคะ แต่หมอว่ายังคาราคาซังอยู่เลย ถ้าหมอมองนะคะ ยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นปัญหาไปนะคะ ชาวตุลลัคนาตุล โอเค ทีนี้หมอขอดูคนโสดนะคะ คนโสดหมายถึงคุณไปเจอใครนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถือว่าโสดนะคะ ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน และคนโสดจริงๆที่ยังไม่มีใคร หรือเพิ่งเลิกกับใครมาก็ถือว่าโสดนะคะ แน่นอนละค่ะ 1เหรียญขึ้น Wheel of Fortune ไพ่ The World ขึ้นนะคะ พวกนี้ หมอมองว่านะคะ จักรวาลจะเหวี่ยงใครสักคนนะคะ มาให้คุณคนนั้นคือจับต้องได้นะคะ มีตัวตนจับต้องได้ไม่ใช่ ฟุ้งไปในอากาศนะคะ จับต้องได้เพราะเป็นแบบนี้ค่ะ อาจจะมีฐานะด้วยนะคะ ใช่ แต่เขาอาจจะยังไม่เปิดใจนะคะ หมอว่าสี่เหรียญพวกนี้หรือคุณก็ได้ค่ะ มีคนเข้ามา แต่คุณเหนื่อย คุณไม่อยากเปิดใจนะคะ คุณอาจจะรอสิ่งเก่าๆอะไรก็ได้ที่หมอ clarify มาทั้งหมดนะคะ คุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน คุณเหนื่อยแล้วที่ผ่านมานะคะ บางคนนะคะ อาจจะเป็นรักต่าง วัยหรือรัก อยู่กับคนทางไกลก็ได้นะคะ รอคอยติดต่อข่าวสารบางครั้งนิ่งไปเงียบไปอย่างเงี้ยนะคะ หมอขอสับไพ่ให้คนโสดนะคะ10ใบ คนโสด10ใบนะคะ ขอดูคนโสด10ใบ2ดาบ The Devil 4ดาบ โอ้คนโสดไม่อยากเปิดใจจริงๆด้วยค่ะบางคน Judgment เด็กดาบไปส่องใครคะ หรือใครแอบส่องเราอยู่8ดาบ เด็กถือถ้วย The Fool โอเค หมอมองแบบนี้นะคะ คนโสดจริงแล้วคุณอาจจะมีใครเข้ามาก็ได้นะคะ แต่หมอมองว่าคุณยังไม่เปิดใจก็ได้นะคะ หรือคุณลังเลสับสนระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ก็ได้นะคะ บางคนหมอจะอ่านไพ่ให้กว้างๆเข้าไว้ หมอ clarify มาจนถึงตอนนี้หมอว่า บางคนบางคู่นะคะ ชาวตุลบางท่านนะคะ อาจจะมีคนเก่า นะคะ มาแวะเวียนคนใหม่ก็มาแต่คุณเลยสับสนลังเลว่าจะไปทางไหน บางคู่กักไว้ก็มีนะคะ ทั้งใหม่ทั้งเก่า นะคะ แต่หมอมองแบบนี้ค่ะ บางท่านนะคะอาจจะเข้ามานะคะ คุณไม่เอาใครก็ได้นะคะ เพราะคุณ นะคะ รู้สึกจะรักตัวเอง รู้สึกเก็บความรู้สึกนี้ไว้ ไม่อยากให้ใครแล้ว เพราะที่ผ่านมา คุณรู้สึกเหนื่อยมาเยอะแล้วค่ะ อยากเป็นฟู อยากเป็นอิสระ ล่องลอยไปเรื่อยๆ ใครมาก็คุย แต่ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้จริงจังอะไรเท่าไหร่นะคะ บางคนยังไปส่องคนเก่าๆก็ได้นะคะ โดนบล็อกไปก็ได้ หรือเขาก็ได้ที่มาส่องเราก็ได้สับกันเอาเองนะคะ นะคะ อาจจะมีอายุน้อยนะคะ บางคนยังอยาก พอแล้วนะคะ ไม่อยากเปิดใจรับใคร คุณนะคะ อยากเป็นอิสระมากกว่า เพราะที่ผ่านมานะคะ คุณได้บทเรียนได้รับรู้อะไรสักอย่างที่มันเหนื่อย แต่บางคนเข้ามานะคะ ยังคาราคาซังอยู่ ไม่รู้ไปชอบคนที่มีเจ้าของหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ทำให้คุณตอนนี้เอ้ยเหนื่อยเบื่อนะคะ รู้สึก นะคะอึดอัดในสถานการณ์นะคะไม่รู้จะไปทางไหนดีคุณเลยเลือกที่จะนิ่งนะคะจะเฉยไม่สนใจไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะไม่เปิดใจเลยคนโสดบางท่าน หลายๆท่านนะคะอยากจะเป็นชิลๆอิสระเป็น The Fool อย่างเงี้ยนะคะ ซะมากกว่านะคะแต่มีคนเข้ามานะคะ ถ้ายังไงลองเปิดใจดูก็ได้นะคะเผื่อจักรวาลนะคะมีทั้ง Wheel of Fortune The World 1เหรียญพวกนี้อาจจะเหวี่ยงใครสักคนที่ใช่มาให้เราก็ได้นะคะ แต่มันต้องผ่านกระบวนการความอดทนนะคะ คบกันนานนิดนึงอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับบางคนที่ยังอยาก มีคนรักนะคะแต่บางคนหมอว่าคุณเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะเฉยมากกว่า บางคนเมื่อเจอรักซ้อนเข้ามาก็เลือกที่จะไม่เอาดีกว่านะคะเป็นอิสระดีกว่านะคะ นะคะ โอเค ทีนี้หมอขอ คุณมีโชคอยู่นะคะแต่ของโชคของคุณอาจจะมาจากคนรอบตัวนะคะเห็นเขาซื้ออะไรนะคะ คุณลองซื้อตามเพื่อนคนรู้จักญาติพี่น้องของคุณดูนะคะเพราะไพ่โชคอะค่ะเป็นไพ่ Wheel of Fortune นี้เป็นไพ่กงล้อโชคชะตานะคะ เป็นไพ่ตัวแทนของคุณเลยนะคะประจำตัวแล้วมี2ไม้เท้าไพ่ The World พวกนี้นะคะ1เหรียญพวกนี้ถ้าคุณจะซื้อโชคซื้อลาภนะคะอะไรประมาณนี้งวด1กันยาคุณลองซื้อตามเพื่อนนะคะเพื่อนฝูงคุณซื้ออะไรก็ลองซื้อตามเขาเผื่อถูกนะคะ ขอดูนะคะสัก5ใบนะคะชาวตุลลัคนาตุล คุณมีโชคมีลาภบ้างไหมแต่น่าจะมีแต่มีกับคนอื่นนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ประจำตัวคุณมันเด่นไปทางเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักญาติพี่น้อง มากกว่า ขอดูราศีตุลนะคะจะมีโชคมีลาภไหม สี่ถ้วยนะคะ Temperance นะคะ Empress นะคะ เด็กถือเหรียญ นะคะคุณอาจจะ มีโชคลาภนะคะจากแม่ก็ได้นะคะ The Empress นี่ไพ่พระราชินีนะคะหรือรองลงมาก็คือ แม่เราญาติผู้ใหญ่ทางเราก็ได้นะคะอาจจะมีโชคใกล้น้ำนะคะมันมีอยู่แต่ว่าให้เสี่ยงโชคเหมือนที่หมอบอกนะคะ อันนี้ Wheel of Fortune แต่ถ้า1เหรียญนะคะมันเป็นไพ่ของคุณ มันจะหมอจะบอกอย่างนี้ค่ะแต่นี่มันเป็นไพ่ของคนรอบข้างน่าจะมาเพื่อนฝูงนะคะญาติผู้ใหญ่นะคะ คนใกล้ชิดของคุณถ้าเขาซื้อเลขอะไรนะคะโชคอะไรคุณก็ลองเสี่ยง ดูนะคะแต่ซื้อน้อยๆนะไพ่มันขึ้นว่าน้อยๆนะคะ อย่าเบื่อนะคะโชคลาภหรืออะไรอะไรก็มันจะไม่เข้านะคะ The World เป็นไพ่จักรวาลไพ่ของการมองโลกในแง่ดีนะคะหมอบอกแล้วถวายน้ำนะคะขอให้อะไรที่มันขัดมันคล่องนะคะที่มันตันนะคะขอให้มันราบรื่นคล่องตัวในด้านการงานการเงินและความรักและสุขภาพให้คุณอธิษฐานแบบนี้นะคะคุณอาจจะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวนะคะประมาณนั้นเนาะ ทีนี้สุดท้ายละไพ่จะแนะนำชาวราศีตุลยังไงนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ นะคะ หมอทำคลิปเดือนละครั้งนะคะ แต่หมอจะแถมให้เรื่องโชคลาภนะคะ ว่าพอมีไหมไม่ใช่ที่ว่าหมอบอกว่าไม่มีแล้วคุณจะไม่มีนะคะ เพราะว่าชาวราศีตุลก็ เป็นหมื่นเป็นล้านคนใช่ไหมคะ อาจจะมีบ้างนะคะ หรือไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วจะไม่เสี่ยงนะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะอันนี้หมอดูภาพรวมนะคะ ขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะคะ ให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอไพ่แนะนำให้ชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ขอไพ่แนะนำนะคะ สรุปความรักของคุณนะคะ5เหรียญนะคะ บางคนเหงาหงอยเศร้าสร้อยนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ The Emperor นะคะ นะคะ ขออีกหนึ่งใบ คืออย่างนี้นะคะ การใช้อารมณ์นะคะ มากกว่าเหตุผลหมอว่ามันคงไม่มี อะไรที่ดีขึ้นนะคะ บางคนเก่งแต่งานนะคะทำแต่งานนะคะ แต่หมอมองว่าถ้าคุณมีความรักก็แบ่งปันนะคะ ความรักเอาใจใส่ความรักของเราบ้างนะคะ เพราะ The Emperor เป็นคนที่เอาใจใครไม่เป็นนะคะ คุณอาจจะมีทำงานเก่งดูแลเรื่องเงินทองเรื่อง ความมั่นคงนะคะ เป็นหลักแต่หมอว่าความรัก บาง เยอะแยะนะคะ ไม่ได้เลี้ยงด้วยความมั่นคงและเงินทองอย่างเดียวนะคะ ต้องเลี้ยงใจด้วยนะคะ อะไรที่พูดตรงเกินไปนะคะ มันก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเจ็บปวดนะคะ หมอว่าอะไรที่ถ้าเป็นรักซ้อนหรือรักอะไรหมอว่าคุณจะตัดสินใจได้ คุณจะใช้ความเด็ดขาดของคุณนะคะ ลดนะคะอาการนะคะ พวกไหนถือดาบพวก คิงถือดาบพวกดาบนี่ก็คือการตัดสินปัญหาด้วยอารมณ์นะคะมึนตึงนะคะ ลองซอฟต์ลงนะคะ มองความรักด้วยความเข้าใจนะคะ เอาใจใส่ดูแลมากขึ้น อาจจะ อะไรอะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวใต้ลิงก์นะคะ มีไอดีไลน์ค่าครูที่หมอทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลประสบความสุขความเจริญในด้านการงานการเงินนะคะ และความรักมีโชคมีลาภนะคะ สวัสดีค่ะ